ใครก็ได้เอากูออกมาจากที่นี่ที มันอยู่หน้าตู้กู ไม่
เฮ้ยใครกดวะ
นะคุณ
คนแรกเลย
แอปรอดเหรอ
พวกมึงอยู่ไหนพวกมึงอยู่ไหน
กูอยู่ในลิฟต์
อุ้ยอะไรดำๆโผล่มาเมื่อกี้
พวกมึงอยู่ไหนกัน
กูอยู่ในลิฟต์ โอ้ยเหี้ยไอ้ผ่องไอ้สัตว์
โอ้ยนี่กูอยู่นี่กูอยู่
ไอ้เหี้ยแม่
พ่อมึงไงไอ้เหี้ย
ด้วยกัน
เราตายได้3 รอบเพราะงั้นระวังด้วย
<laughs> กูเห็นบางอย่าง
โอ้ย
ตัวอะไรมันตัวอะไรมันตัวอะไร
ต้องรอ
เสียงอะไรมันร้องวะ
เฟดดี้
จังหวะ
ไม่ดีเหรอ
รอจังหวะต้องรอจังหวะถอยเอ๊ะถอยเอ๊ะถอย
ไอ้
ที่มันอยู่ข้างหน้าแล้ว
ไม่เป็นไรพี่เอากระดาษปิดหน้าอยู่มันไม่เห็นหรอก
หายละ
โอเค
มันได้คือดูตรงไหนอะอ๋อนี่
FB อะไร
มันจะมีไม่รู้มันเป็นตัวขาวดำเห็นแต่
มันอยู่อ้าวอ๋อกูเห็นแล้วเอาไม่นั่นแอปอ๋อนั่นแอป
อะไร มองอะไรไม่เห็นอ่ะ
เดี๋ยวกูไปอยู่กับแอปดีกว่า
เหรอ
มืดมืด
แอปอยู่ไหนแอปอยู่ไหนอันนี้นี่
มองไม่เห็นอะไรเลย
อ๋อนี่
เสียงอะไรอ่ะ
ตรงนี้ปะ
เสียงอะไรอ่ะ
เอา โดนทิ้งเลย
แอปถอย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 ตัวอะไรไม่รู้
แป๊บนึงย้ายจอหนึ่ง
ตกใจเหี้ยหุ่น
มันยัง
ไม่มีเสียงแล้วเพื่อนไป
เหี้ย
เมื่อกี้เล่นยากจัดเอ้ยเสียอะไร
ไม่มีอย่าร้องอย่า
อะไรอ่ะ
เฮ้ยนาย
ร้องอย่าร้อง
อะไรอ่ะอะไรด้านหน้ากูอ่ะ
กูทีว่าข้างหน้ามีไหมอะตา
ไม่มีพี่ไม่มีเพื่อน
ไม่มีเผือนโอ้ไม่มีเผือนวู้ฮู้
ประมาณยา
มา
นายนาย
หน่วย
นาย
มา
มาหน่วยเข้าเลยเข้าเลย
มา
โอ้
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ไม่ได้มันติด hitbox
ทำไมต้องเหลือกูคนเดียวด้วยเนี่ย
โหห้องโล่ง
ทีมหลัง
ข้างหน้าห้องอะไรห้องโล่งเลยอ่ะ
โห
มันห้อง boss fight เลยพี่
เพื่อทุกคน
อินโซ
เอากูออกไปจากที่นี่
โจ
ติดยากโว้ย มันโคตรยากเลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าเล่นยังไงเล่นไม่เป็น
นี่ไง terminal อ๋อดูจากสีดูจากสีดูจากสีเลข1คือสีอะไร
ใจเย็นๆ
สองคือสีเหลือง
สีเหี้ยอะไรเนี่ย เหลืองไหนอะ
เหลือง
ไม่ใช่
อ่า
อ่า
สีเหี้ยอะไร
นะ
F สีอะไรอ๋อมี5 ด้วยเหรอ
ไม่รู้ไง F T Q T
F E ทำไมตัวละครเดินเอง ตุ้งดุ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 งกูไม่ได้ทำกูไม่ได้ทำกูไม่ได้ทำอะไรเนี่ย
ไม่น่ามี
ที่หาไม่ครบหรือเปล่า
ไปไหนพี่ผมดิไม่งั้น quest ไอ้ตรงนี้ไม่จะเสร็จได้ไงล่ะ
ก็คงมีปัญหาความจำจริงๆนะ
A few moments later.
ตอมิกวะ
U T B มันยากตรงไหนให้คิว
ผมเห็นอยู่แล้วไปออก
หนีจากพิซซ่าคืออะไรอ่ะมันไปอย่างเงี้ย
Escape the Pizza Pizzeria อ๋อจากไอ้นี่
หนีจากพิซซ่า
น่าจะมีตัวอะไรมาไล่พี่เยอะขึ้นแล้วนะจากเสียง
มันเดินตอกแตกตอกแตกตอกแตก
เฮ้ยเสียง
มันโคตรใกล้อ่ะ
เฮ้ย cutscene
แอนิเมชัน
cutscene
เอา
ใคร
cutscene
เมื่อกี้กู เมื่อกี้ใครหัวขาดอ่ะ
กูไม่ได้โดนแดกใช่ไหม พวกมึงใจร้ายมากเลยปล่อยกูไว้คนเดียวเนี่ย
เห็น
นี่ไงเราต้องเอาของ
อันนี้เป็นอะไรเนี่ยแผงวงจร
เราต้องไปหาฟิวมาก่อนหรือเปล่าเราต้องไปเปิดเบรกเกอร์ก่อน
A few moments later.
ทำไมทุกคนอยู่ด้วยกันกันหมดเลยอ่ะกูอยู่ไหน นี่ไฟใครอ่ะนี่ไฟใคร
ไฟกู
ดีพี่มันดี
กูไปด้วย
เดี๋ยวก็แค่ทิ้งกล่องแล้ววิ่ง
มันจะเป็นลานตรงนู้นด้วยแต่เราอยู่ไหน
กูก็ไม่รู้เพื่อน
ใครก็ได้เอากูไปที่นี่ที มันอยู่หน้าตู้กู เฮ้ยเอากูไปจาก
อ๋อนี่ไงของนี้
ไม่เอาแล้วนะเว้ยชวนเล่นเกมแนวเนี้ยไม่เอาแล้วนะเว้ย
ทางนั้นตันกล้อง
อุ้ยเหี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 ้ย
นั่นตันทางนั้นตัน
อย่าอย่าอย่า
เรียบร้อยคิมตายเฮีย
มันอยู่เดี๋ยวนี้มันอยู่แถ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 วนี้ ตู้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 อยู่ไหนตู้ตู้ตู้ เดี๋ยวที่บอกนะไม่ต้องชวนกูเล่นแนวนี้อีก
ไอ้สัตว์ตะโกน
ไปได้ไหมส่วนแรก <laughs> ชิ้นส่วนแรกไอ้เหี้ยลิงสาม
กูปิ้น
ไอ้กิมมาไอ้กิมมา
คิม
อันนี้ไม่ใช่ตู้เหรอไม่ใช่ตู้หลบเหรออันนี้เป็นตู้กดน้ำเดี๋ยว
แอบมุมมองแอบมุมมอง
กูอยากกลับบ้าน
เอาพูดมาแก
มือกูเปียกไปหมดเลยเนี่ยกูเช็คมุมเยอะกว่ากูเล่น CSGO อีกเอาจริงไหมมันจะมองง่ายกว่าเยอะนั่นไฟอะไร
ได้อะไร
ซ้าย ในนั้นแหละ
กิ้งกูโอ้นี่ไงได้แล้ว ไอ้มันดูเงียบๆนะ
ใช่
เฮ้ย
เออนี่แหละนายรอนี่แหละ
อะไรใครลากูต่อยนะ มันมีเด็กมาลาลาลาใส่พี่อ่ะ
เหรอ
มันลาลาลาเอ้าเหี้ย มึงจะฆ่ากูเหรอ
แล้ว
เรื่องนายแกจัดการเลยกูพี่ขอนั่งพักตรงนี้ กูชอบเหงื่อกูเต็มมือเลยเนี่ย
ตู้อยู่ข้างหลังนายตู้อยู่
คุณฮิปโป
เดินเลยเลี้ยว
คุณฮิปโป
เดี๋ยวใส่พี่
ฮิปโป
activate
ในเรื่องเราประกอบแกมาทำไมนะ
คุณฮิปโป
ซับ
ซับฮัลโหล
กิมสับริเวอร์ก่อนครับกิมออกมาสับริเวอร์กันจวดเลยกิมจวดเลย
เปิดไม่ได้
เปิดแล้วสาม
มันเปิดไม่ได้มันไม่ให้กูเปิดมันไม่ให้กูเปิด
เสียงไฟเปล่าเสียงไฟเปล่า
เสียงลมอ่ะ
ไปแล้วกิม
เอ๊
ไปแล้ว follow ฮิปโปให้ตามฮิปโป
จบ
คุณทิโป
ติดยังลูกติดยัง
คุณทิโป
ไหนอะ
ติดยัง ติดสักทีสิพวกกูจะตายแล้วเว้ย
Oh man, where am I? Oh, right.
เออไม่สำคัญหรอกว่าคุณอยู่ที่ไหน
แค่
My friends, I suppose you all need to get out of here.
ไป ไป
ใช่ผมต้องการออกจากที่นี่
Well, all aboard. Just follow me, and I can get that stinking exit door
โอเค ผมจะตามคุณ
เออไปสิไปสิ
for you. Just, I need one of you to walk with me because,
อ้าวเอ้ยนอ
well,
โอ้
those other guys don't like me very much.
เฮ้ยเห็นแผลข้างในเลยเหรอ ละเอียด
Ha ha
skeleton ด้วยเห็น
จัดเลย
ha.
skeleton ด้วย
Yeah.
มันบอกว่าคนไม่ค่อยจะชอบเขาสักเท่าไหร่ค่อยๆค่อย
อ๋อแปลว่าตัวอื่นจะไม่ชอบเป็นตัวนี้
ๆใช่คนอื่นเขาไม่ชอบตัวนี้ เร็วๆ
เฮ้ยทำไมเราไม่เอามือมันมาอย่างเดียว
เออทำไมกูไม่เอาแขนมันนะ
เฮ้ยนั่นดิ
ไม่ไม่
เฮ้ยใครกดวะ
คนแรกเลย
นะคุณ
แอปรอดเหรอแอปรอดเหรอ
ไม่นะ
ฮะ
อ้าวเลยหัว
วิโอ
เลยหัว
คุณแฮปโป ผมจะกลับมาช่วยคุณเว้ย
ไม่ใช่วันนี้อ่ะ
ไม่ใช่วันนี้
โอ้
เล่นไป46 นาทีเฮีย
ยเจ็บตูดเลย
<laughs> What the fuck
เชี่ยเกือบชั่วโมงแล้วท่ะ